แค่ใช้เงินเที่ยวหมด
อยู่ม .1 ป.6 นี่ล่ะ
อืม
ครับผม
หมอลำผมมาถามว่าบักลาบักลาพ่อจะบ่ได้มาบอกแต่สมัยกี่คนเป็นเจ้าของเครื่องคือแต่ผู้เฒ่าเด้
ครับผมใช่ครับ
แม่นครับแม่น
เดี๋ยวทำงานในเลย
ผมเป็นเด็กหน่อย
อาจารย์นั่นดนตรีรถแห่
พ่อผมบ่ได้มาครับพ่อผมไปโรงพยาบาลเอ้าผู้ใดเป็นเจ้าของเครื่อง
ครับผม รถแห่ออกแล้วครับผม
ผมนี่แหละครับผมว่า
เดี๋ยวจะเอารถ
อา
เอ้า ตั้งแต่ผมเป็นหมอลำมานี่เกิดมาผมเคยเห็นเป็นไผเป็นหมอลำเจ้าของเครื่องอายุหน่อยปานนี้จ้าเทื่อเนาะแล้วคนอยู่ประมาณม.1
อา
นี่ครับ
ครับครับ
ครับพี่ปานพัดตอนนี้ โอ้เจ้าของเครื่องก็เฒ่าแท้ <laughs> โอ้ยอีนี่ครับแต่กี้ผมเด็กหน่อยว่าหมอลำเงินเจ้าของเครื่องเด็กหน่อยที่สุดในโลกเลยล่ะผมกล้าบอกเลยว่า
<chuckles> อืม ครับ
เจ้าของเครื่องเองได้มวลว่าเป็นเครื่องพ่อเครื่องแม่สร้างขึ้นมาให้เด้ผมสร้างขึ้นมาเอง แม่ผมให้ไปโรงเรียนมือละบาททนได้ผมเก็บบาทเก็บบาทใส่ข้างใส่ข้างข้างพวกมัธยัสถ์ของผม
อืม
บาทหนึ่งทนได้ ผู้อื่นยังไงมือละ5 บาทได้ผมได้มือละบาท บางมือก็บ่ได้ผมเก็บ นี่ชีวิตไปผมเรื่องจริงนะครับผมขีดไปมือนี้ได้บาทหนึ่งรวมกันได้สักบาทเนาะได้200โอ้ย200ซื้อยังนอ
อืม
<laughs> ครับก็เสียน้ำพุ่งดอกหนึ่งโอ้ยแสนลำบากตูมพุ่งบางเทื่อเฮ็ดไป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 เฮ็ดหน้ากากไว้ <laughs> ผมมีตู่ไว้ว่างไว้ <laughs> ผมมันมีดอกครับผม
โอ้ยดอกกันหรอก
เออ
รถก็บ่มีครับ ก็อาศัยรถสูบครับอ้ายมีรถสูบ รถหมู่น้ำธรรมดา
อาจารย์สายันประสบการณ์ชีวิตล้วนๆครับ
เออ
ล้วนครับ ผมเคยน้ำตาไหลทีหนึ่ง ตอนอยู่รถ
ถ้าอัดคลิปก็น่าจะประมาณ
ไปหรอครับ
4 นาที
<laughs> นี่ครับก็จะดังก็จะมีอุปสรรคบ้างบางเบียดแน่นอนหนึ่งครับ ถ้าอยากชมอยากฟังเต็ม คลิปนะครับเดี๋ยวอาจารย์จักริดกับอาจารย์
ครับผม
จะมาถ่ายผม ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้เพราะว่ารถเพิ่นบอกว่าฟ้าวมาฟ้าวมาคอยฟ้าวกูจะว่า <laughs> จะไม่ใช่พี่บ้าบอกจึงผู้ชายคนดีนะ <laughs> ครับ ชีวิตประวัติผมนี่ หลายคนอยากหูอยู่ผมก็อยากบอกอยู่ได้อาจารย์
ครับ
แต่บางคนเขาบอกกล่าวว่าถามผมนะผมก็อยากบอกอยู่
78 ครับผม
ครับ
นี่แหละคือจริงๆที่บอกกะมีอุปสรรค
อืม
นี่ครับชีวิตผมมันเศร้าโศก
คน
สวัสดี 1,000 ท่านครับเอา
เสียใจ
1,000 แล้ว
มึงมาบอกว่า เยี่ยมหนึ่งบ้านหรอครับผม
ว้าว <laughs> ดีดแล้วครับ
ดีครับ
ดีดครับดีด
กินกาแฟเสด็จโอ้ย
เอาไว้สำหรับครับพี่น้องครับ
ฟังลำเปิ้ลสะบันสะเบินหัวใจฟังลำเปิ้ลละบันสะเบินหัวใจ
พอกันในคลิปต่อไปครับ
โอ้ยคือเต้นเป็นวะ
เดี๋ยวผมรัก
อยู่บ้านผมอยู่ตัวมอเตอร์เมย์ได้ผมอยู่นี่เต้นได้ครับผม
อารมณ์มันจะเศร้าครับเราไม่ให้นอนครับ 1,000 คนแล้วครับผมครับ
ไอ้เรื่อง ผมท่านไปง่ายหรอก
เอาบอลไปยังไงบ่ครับ
เนี่ย <laughs> นี่
เอา มาขับรถสู่กันต่อครับผมเอาอันคนดึงภาษามา ดึงภาษากันสากันเพราะว่าสมัครเอาออกเอาฝากปลาบ้างเก่า
ยาของที่ไหนครับ
ครับ
ของอยู่หุ่นเวที
กองยังครับ
อุปกรณ์พวกนี้
เรียบร้อยไปแล้วครับคือดังพุทธอย่างครับ
อ๋อ
เสร็จระบบแล้วจะขึ้นนะครับ
มิกอยู่ไหนครับ
มีก็ว่างอย่างครับ
มาผมมีเบิ่งรบกวนครับ
เสื้อนี้เอาไปน้ำครับ มันน่ารถเอาไปน้ำซื้อรถกันเลยของ
เอาไปแล้วเดี๋ยวผมเอาไม้ก็ได้เดี๋ยวผมเอาไม้ก็ได้เจ้าเอาไปเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
เอาเกิด เดี๋ยวอาจารย์สายันพาไปรีวิว
ขอบคุณทุกแรงศรัทธาขอบคุณทุกแรงใจที่มอบให้สายันเพชรบ้านแพง ไม่มีอะไรจะมอบให้นะครับผม มีเสียงรอยยิ้มอย่างเดียวครับผม
เจ้าฝืนบ่ไม่ใช่ยันถามไปดิ
ครับ
เจ้าฝืนบ่
บ่ครับนี่ตัวหัวเห็นบ่เบิ่งหนังนี่ตัวหัวก่อนหมาดนี่ตัวหัว
มายัง
ผม
ครบแล้วบ่
คนละบ่ครับ
มาครบแล้วครับ
ตายนี่ผมไม่ได้เบิดโอกาสดังเลยบ่นี้
มื้อแรกยังมาหาเราไหมพันกว่าเนาะ
ท่านผู้ใดอยากเบิ่งฟังชีวิตผมเลยครับขาเบิ่งสองอาจารย์เพิ่นสิมาถ่ายผมจะอยู่กับ
สาวน้อย
สาวน้อยแพงจนกว่าผมแล้วเพิ่นไล่หนีผมครับเพิ่นบอกโอ้ยเอื้อมละอาเด้ นี่ครับโอ้รถมรถผมนะ
ลาคลิปนะครับลาคลิปนะ
เอาละคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่
พัน
FC สาวน้อยเพชรแพงทุกท่านครับที่โหวตให้ผมมาอยู่กับ สาวน้อยเพชรแพงผมมาอยู่วงสาวน้อยเพชรแพงย้อน FC ครับโหวตเข้ามาครับก็ได้ดีใจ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 ครับกับฝากทุกท่านนะครับกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube สายันทองสวัสดิ์ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับเจอกันคลิปใหม่คลิปนี้เอาไว้สำหรับนะครับเด้อครับขอบคุณหลายๆที่กด
ทีมงานเดินทางต่อแล้ว
เดินทางปลอดภัยครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
มาแล้วเนี่ยนะแม่อาจารย์
เจือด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 พี่นางเอ้ย